คืออย่างนี้นะพี่ อ่า อันนี้ย่าน สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย อันนี้เป็น สี่ร้อย ที่หมู่บ้านใช้นะครับ ก็คือ อ่า เพื่อเราจะคุยกับ สี่ร้อย อันนี้เป็นสมมุติเป็น เป็น เป็นย่าน หนึ่งสี่ห้า อันนี้เป็น หนึ่งสี่ห้า นะครับ โอเค อันนี้ผมใช้ สองสี่ห้า นะครับ สองสี่ห้า หนึ่งเครื่อง สองสี่ห้า หนึ่งเครื่อง แล้วก็ สี่ร้อย หนึ่งเครื่อง คราวนี้เดี๋ยวผมจะกดคีย์นะครับ กดคีย์จากตัว สี่ร้อย อ่า เพื่อให้ สี่ร้อย ตัวนี้ เพื่อให้มันไปเข้า สองสี่ห้า ก็คือเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวกดคีย์ด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
นี่นะครับ จาก สี่ร้อย มาเข้า สองสี่ห้า เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกด สองสี่ห้า เครื่องนี้ไปเข้า สี่ร้อย นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
นะครับ น่าจะสมบูรณ์นะ ก็เดี๋ยวผมจะทำใส่กล่องใส่สายให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือพี่ต้องมี สี่ร้อย ที่เป็นแม่ข่ายนะครับ ของหมู่บ้านหนึ่งเครื่องนะครับ และสองเครื่องนี้พี่ต้องหาดำมาดำย่านราชการของพี่นะครับ มานะครับ สี่ร้อย ตัวนี้จะต้องเปิดบล็อกนะครับ เปิดบล็อกนะครับ เปิดบล็อกนะ ไอ้สองร้อย ตัวนี้ไม่เปิด นะครับ แต่ตัวนี้เปิดหมายถึงยังไง หมายถึงยังไงก็คือว่าถ้าสมมุติว่าสัญญาณเสียงจาก สี่ร้อย นะครับ วิ่งเข้ามาปุ๊บ มันจะมาเข้าที่ตัว สองร้อย ไอ้สองสี่ห้า มันจะกดคีย์มาเครื่องนี้ แปลว่าเราเลยต้องเปิดบล็อกเครื่องนี้เพื่อให้มันกระโดดข้ามคีย์มานะครับ ส่วน สองสี่ห้า เครื่องนี้นะครับ ไม่เปิดบล็อก ก็มีสัญญาณเสียงไปปุ๊บนะครับ ไปกดคีย์ สี่ร้อย สี่ร้อย หนึ่งเปิดบล็อกแล้วก็กดมาข้ามเครื่องนี้นะครับ ก็เป็น repeater แบบไม่ต้องใช้ไฟครับผม